ยับ
นั่น ปิดเลย ใครดื้อ
วิ่งมาแล้วอาคาทัน
เมื่อวันเกิดหลานต้องจัดเป็นธีม K-pop Demon Hunter แก๊งไหนจะเหมือนที่สุด แก๊งที่หนึ่งพวกเราคือ Hunter ลูมิโซอี้มิล่าที่กำลังจะไปล่าปีศาจแก๊งนี้ซาจาบอยห้าคนแบบเป๊ะๆเลย อุ้ยลูกมีแก๊งอจุภาพเมื่อกี้ซาจาบอยด้วยกรี๊ดจริงจังเหมือนในหนัง
แม่เดือนแม่เดือนแม่เดือนเดือน
ส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ น่ากลัวมากเลยค่ะปีนี้ มันทำให้เรารู้ว่า ความเชื่อที่ผ่านมาเหมือนกับว่าน้ำท่วม น้ำไม่ท่วมหรอกหรือน้ำไม่ถึงหรอกมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะคะ หนูว่ามันไม่เฉพาะ ภาคใต้หรอกหนูว่าต่อไปถ้าเกิด ของพวกหนูนี่ก็ได้เหมือนกันมีสิทธิ์ท่วมได้เหมือนกัน ต้อง วางแผนดีๆค่ะ หน้าเหมือนกันมาก ใช่เหรอ ใครเหมือนใครอ่ะ ฮะ ฮะ ฮะ
ร้องสิร้อง
คนไหนน้องเพชรคะ ให้ทาย คนมัดจุกนี่น้องเพชรค่ะ คนนี้น้องพลอยค่ะ พลอย พี่พลอย พี่พลอยเป็นพี่เหรอ หนูมีน้องไหม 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 หนูอยากได้เบบีไหม หนูอยากได้เบบีไหมอยากได้ไหมคะ
แม่เดือน เดือนเดือนแม่แม่
อยากได้ค่ะ อยากได้กี่คนคะ อยากได้กี่คน
ไม่ได้ถูกเลย
กี่คน 1 2 3 4 5 6 7 8เอากี่คน เอากี่คนคะ โอ้ยปืนตำรวจ ยิงเลย ใครดื้อ
ทอมมี่
นั่นโอ้แสดงว่าเบิ้งจนจำได้แล้วตัวนี้ ซอมบี้พะนะ ขอเงินแน่อีแม่ ตื่นมาไม่เหงา
เนี่ยแกะให้หนูหน่อย เนี่ยพี่
หนู
อุ้ยอุ้ย
เพื่อนนะ แต่ไม่เธอบอกรักฉันแล้วเธอก็ทำหน้าแบบนั้นนะ พรุ่งนี้เจอกันที่อุดรค่ะวันนี้อยู่ที่เดชอุดมนะคะแม่แอนจะไปร้องเพลง แล้วหนูอยู่บ้านกับพ่อนะ เพราะว่าวันนี้พ่อหยุดนะ โอเคไหม
พ่อไปทำงาน
พ่อไม่ได้ไปแม่ไป
พ่อไปด้วย
อ๋อ
ไม่เจอกัน
ถามสิพี่กินไหมคะ
ไม่กินไม่กิน
เงยยื่นมองพี่เขาพี่กินด้วยไหมคะ
ไม่เคย
เดี๋ยวพลอยเอาให้
ไม่เคย
พลอยส่งไปให้ไหมเอาไหม
ไม่เอาค่ะ ไม่ให้เอา
อ้าว ไม่ให้กินด้วยเหรอ
แม่
นี่แตนทำอะไรอ่ะ
เจ๋งทำจาน
นี่แตนทำอะไรล้างจานมานะ
<laughs> โอ้ครูอะไรสอน
ไหนดูซิแตนแค่ถูอะไรน่ะ
ครูอะไรสอนยายแตนทำอะไรอยู่
ฉันอยู่บ้าน
โอ้ยแตนถูบ้าน
เก่งมาก
ถามยายซิหนูช่วยไหม ถามยายซิเหนื่อยไหมถามซิ อ้าว
ออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายชนิดหนึ่ง
บอกยายแตนรีแลกซ์บ้างเพราะว่ากินเยอะ
เดี๋ยวออกกำลังกายก่อนนะ
ฮะ ฮะฮะมีคนชองฮะ ฮะ
ได้ออกกำลังกายอ่ะ
มีคนออกกำลังกายเหรอ
ออกกำลังกายนี่ไง exercise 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 1 2 3
พันแขว
4 5 6 7 8 9 10 1 2 3
พ่อสิมาหอดเที่ยงหมดดิ
เมื่อวานเดี๋ยวเอาหัวตะแจกเงินเด็กหน่อยว่าหันเบิ่งคลิป
อืม
หัวตะลงบุ3 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงอะแม่นมอาร์ต อยากนอนแน่เลยเข่าปั๊มแบบนี้
อยากกินมัทฉะ
เชื่อไป ไม่อยู่เป็นเด็กอ๋อ ไม่อย่างเงี้ย ไม่มีอะไรแม่
เอ้า <laughs> แม่
ไอเฮ็ด เฮ็ดดิ
ก็เขียนโอ้ยดอย
เอ้า ทำไมเป็นงั้นน่ะ อ่ะน่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
กดแล้วกดเองอ่ะ อือหือใครขี้เนี่ย เอ้าพลอย พี่พลอยร้องไห้เหรอ
แอะ
ใครตดยอมรับมาซะดีอุ้ยน่ารักอ่ะ
มา
เมื่อวานไปซักผ้ามือช้าไปเลยแขน ปวดเลยเมื่อคืน
มันเก่งเนี่ยเพราะว่าทุงเทา
เขาไม่ได้ซักผ้ามือโดนเนาะจะซักเพียง
แม่น
ตะกี้รวยกล่องแห้งซ้ำไหน
ตะกี้บ่มีเคียงเนาะคือเฮ็ดได้วะ
ซักได้เสยอ่ะ แบ่งเวลาให้ซักแตะเช้า ซักมือสิซักแตะเช้า บ่ายมามันแห้ง
เอาเครื่องยายมาไลฟ์ดีกว่าวะยาย
ไลฟ์หน่อยยายไม่ได้ไลฟ์แต่เมื่อวาน
ไหนล่ะ เดี๋ยวแม่แอนลงก่อนเพราะว่าแม่แอนจะสั่งแก๊ปสั่งข้าวนะคะ
ของยายมา
เดี๋ยวไปเจอในเพจยายนะคะต่อนะคะ